สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพลมาอยู่ที่ Perfect Car Audio ค่ะ วันนี้แพลอยู่กับรถ Fortuner นะคะ TRD นะคะ ปี 2017 ค่ะ มาติดตั้งตัว Q4 นะคะกล้อง 360 องศาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหลังติดตั้งแล้วเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเชิญด้านในได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนรถ Fortuner กันแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามุมมองของตัว M-Star Q4 นะคะ จะมีมุมมองแบบไหนกันบ้างค่ะ อันนี้จะเป็นมุมมองกล้อง Top View ด้านหน้านะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นกล้อง Top View ด้านหลังนะคะ แล้วก็มีมุมมองไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ลูกค้าสามารถเลือกมุมมองตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ ตัว M-Star Q4 ตัวนี้นะคะ ยังสามารถบันทึกกล้องพร้อมกันได้ 4 ตัวเลยนะคะหน้าตัวกล้องนะคะจะเป็นเลนส์โซนี่ค่ะ จะชัดมากๆเลยค่ะ แล้วตัว M-Star Q4 ตัวนี้นะคะ นอกจากเรื่องกล้อง 360 องศาแล้วนะคะ เรื่อง YouTube ยังไวมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ความเร็วของเขานะคะ จิ้มแล้วก็มาเลยนะคะ ไม่ต้องรอกันเลยทีเดียว เนี่ยนะคะ ค่ะ และยังไม่พอนะคะ ยังสามารถแบ่ง 2 หน้าจอได้นะคะ ลูกค้าสามารถดู YouTube ด้วยค่ะ แล้วก็สามารถดูแผนที่ไปด้วยในตัวได้นะคะ แล้วตัว M-Star Q4 ตัวนี้นะคะ เป็นระบบเสียง DSP ค่ะ สามารถปรับ Equalizer นะคะ ได้ทั้งหมด 48 แบนด์กันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าสามารถปรับเป็นเสียงที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ค่ะ และท่านใดนะคะ สะดวกสนใจเข้ามานะคะ ทางร้านนะคะ ตั้งอยู่ซอยวัดลาดปลาดุกค่ะ เข้ามาเพียง 4 กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้ๆกับบิ๊กซีมินินะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ หรือว่าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกเข้ามานะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 064 นะคะ 235 2224 นะคะ น้องแพรรอรับสายอยู่ค่ะ หรือว่าถ้าท่านใดนะคะ สะดวก inbox นะคะ สามารถ inbox ได้ที่เพจนะคะ Perfect Car Audio ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ น้องแพรขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย